สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับใครที่หลงเข้ามาดูและยังไม่กด Subscribe นะครับผมก็รบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและก็คลิปนี้นะครับเหมือนเดิมเป็น EP ที่ 16 แล้วสำหรับการลุย ranking เที่ยงคืนครับตอนนี้ก็อีก1นาทีนะครับเหมือนเดิมจะเที่ยงคืนเดี๋ยวเรามากดกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะเป็นยังไงนะครับไม่รู้ว่าจะเจอคุณผู้ชมที่กำลังจะดักผมอยู่หรือเปล่านะครับผมและก็ตอนนี้ครับแรงผมนะครับต่อจากเมื่อวานเลยนะครับเลขเนี่ยค่อนข้างสวย 1111 นะครับโฟร์1เลยทีเดียวมาครับกดเลยดีกว่านะครับไม่รู้ว่าจะเจอใครนะผมย้ำแล้วว่า วันนี้เนี่ยขอเจอเบาๆหน่อยละกันนะฮะหนักมาหลายวันแล้วโอเคครับเจอแล้วนะครับผม เช็คอยู่ครับว่าจะเจอใครครับ แล้วยังไงครับ โอเคครับอัปเดตแล้วนะไม่รู้ว่าจะเจอแรงเท่าไหร่ครับโอเคครับคุณอานนท์นะครับ 1,200 เป๊ะอุ้ย ตอเรสเหรอผมเอาลืมเอาตอเรสออกเฮ้ยโอ้โหกาเบียนไม่ฟิตต้องรบโฮดิ้งแล้วครับรับโฮดิ้ง หลังบอลเงินจัดไปประมาณนี้แล้วกัน นะครับชุดโอเคได้เล่นในบ้านนะครับจาสสเตเดียมทีมเขาครับโอ้โห ตอเรสครับปีเตอร์เช็คเมสซี่ iconic เอาเรื่องอยู่นะ ก็เอาเรื่องนะครับเนี่ยเนมาด้วยฟาบินโญ่ครับ จัดไปดีกว่านะผมว่าไม่พูดเยอะแล้วนะฮะฟันไดด้วยก็ประมาณนี้ครับลุยเลยดีกว่า นะฮะก็ผมเอาติดตอเรสมาว่ะ ผมติดไปเล่นในนี่มาไงเมื่อกี้อะอะไรนะแคมเปญอะผมเอาไปยิงมาอยู่นะ หรือว่าจะเป็นลางก็ไม่รู้นะลืมเอาออกทำไมผมไม่เอาลากาเซตลงวะเมื่อกี้ เฮ้ย งงๆกับตัวเองมากเลยตอนนี้โอเคครับจ้าสเตเดียมอีก1แมตช์ครับสำหรับวันนี้มา อาร์เซนอลครับจะพบกับลิเวอร์พูลครับ เฟอร์นันโด ตอเรสวิเอรา ถ่ายไปที่โรแบร์ต ปิแรสครับผม ตบเข้ากลางครับเดนิสเบอร์แคมป์จ่ายติดครับแล้วตอเรสเบิ้ลมา โอ้โหโดนจับล้ำหน้าครับสำหรับหล่อเท่ของเรานะครับเฟอร์นันโด ตอเรสครับ วันนี้ครับใส่เสื้อหมายเลข 99 นะ ปีเตอร์เช็คครับ มาที่คาฟู ฟาบินโย เนย์มาร์ครับ แล้วยังไงครับเมสซี่ได้ยิงชนเสาไป1รอบแล้วครับผมเอาเรื่องครับคุณอานนท์นะฮะ 1,200 ครับปาเต้ เบิร์กแคมป์ไปที่วีเอร่าครับผม แล้วตบกลับมาที่คิรันเทนี่ ปีแรสครับเบิร์นมาตอเรสพลิกโอ้โหฟานมิเคิลมาเออร์โคตรเก่งนะฮะมาต่อครับเนย์มาร์ ตอเรสหล่อเท่หล่อเท่แทงมาเมสซี่หลุดแล้วเมสซี่เข้ามาจิ้มซ้ายเรียบร้อยครับ10 นาที1-0ครับลิเวอร์พูลครับขึ้นนำอาร์เซนอลไปแล้วนะครับผม จากเลโอเนลเมสซี่ครับลูกนี้จิ้มเข้าไปฮะต่อครับ แล้วยกมาลูกนี้ครับตอเรสไม่ถึงครับติดฟานบิขึ้นมาเวอร์ แล้วยังไงครับเมสซี่กลับมาที่ฟาบินโย โยนไม่โยนฮะติดนะ มาที่ปาเต้ครับเบิร์กแคมป์ วิเอร่าเบิร์นไปมาฮะ เบิร์กแคมป์ยังไงเอ้ยไม่ใช่วิเอร่าฟานไดฮะ ตอเรสหล่อเท่จ่ายไปที่เมสซี่ เควินเดบอยโอ้โหแล้วหลุดเป็นทุ่งครับแบบนี้เนมาฮะเนมาจูเนียร์เนมาเปิดเข้ามาแล้วตอเรสโมงโอ้โห นิดเดียวครับสำหรับหล่อเท่นะครับ หล่อเท่แหมมงออกไปประมาณ2คืบนะ มาฮะพิธีเช็คครับเล่นสั้นไปที่โซแคมเบล ไปที่คิแรนเชนี่ครับ สายสุดครับ พาบอลขึ้นมาฮะมองหาเพื่อนแล้วไปที่ปีแรสครับ ตบกลับมาเวียร่าเบิ้ลไว้ฮะแล้วปีแรสหลุดมากราบซ้ายอย่างนี้แล้วเปิดเข้ามาแล้วตอเรสชาร์จโอ้โหไม่โดนเท้านะฮะ น่าจะโดนปริมาณบริเวณหน้าแข้งครับ ปีเตอร์เช็คครับสาดยาวขึ้นมาไม่สนใจใครครับแล้วเก็บได้รอบโฮดิ้ง ฟานไดครับ ซาบี้ คาฟูเมสซี่ซาบี้นันเดส แล้วติดครับโอ้โหยังไงฮะ แล้วไปที่หล่อเท่ครับ ปีเรสไม่ได้ครับติดคาฟูเนี่ยฮะ KDB เนมา แทงมาตอเรสครับหลุดอย่างนี้แล้วโอ้โหล้ำหน้าเนี่ยฮะถ้าไม่ล้ำเนี่ยบอกเลยว่าตอเรสหวานหมูฮะจังหวะนี้ มาชมเกมกันต่อครับปีเตอร์เช็ค สาดโด่งขึ้นไปแล้ว ได้ไหมฮะไม่ได้ฮะ หล่อเท่ครับเมสซี่โอ้โห double touch สวยมากครับแล้วไงครับยังได้อยู่ฮะตอเรสหล่อเท่กลับมาที่เนมา แล้ว KDB ครับตบเข้ากลางซาบี้มองครับเมสซี่ ที่คาฟูฮะยังได้อยู่ฮะซาบี้อยู่ที่บอลแล้วเมสซี่ครั้งครับแล้วโอ้โหจะแตะหลบนะฮะติดรอบโฮดิ้งครับสาดขึ้นไป ก็ติด BVD ครับเบอร์กิลฟานได เป็นเกมเหมือนเดิมครับแล้วตอเรสหลุดครับจังหวะนี้แล้วโอ้โหฟานเบคเคนพาวเวอร์ครับเด่นมากนะวันนี้เกมรับ แล้วติดยังไงติดอยู่นะฮะ วีเอร่า คิลันเชนี่ ปีเรส ตบกลับมาครับติดฟานเบคเคนพาวเวอร์อีกแล้วครับ KDB แทงเข้ามาลูกนี้เนมาจูเนียร์ ตอเรสครับแล้วตบโอ้โหแล้วหลุดเป็นทุ่งหรือเปล่าแคมเบลเมสซี่โยกโยกแล้วไงเมสซี่ปั่นติดร็อบโฮดิ้งแล้วยังไงครับโอ้โห มันอะไรจะขนาดนั้นครับจังหวะได้ประตูอีกแล้วครับ2-0ลิเวอร์พูลครับเรียกว่านำห่างไปแล้วก็เป่าจบครึ่งแรกเลยนะครับอาร์เซนอลครับ เปิดบ้านฮะโดนลิเวอร์พูลครับขึ้นนำไป2เม็ดนะฮะนี่ฮะ เรียกว่าเอาเรื่องครับก็ต้องเปลี่ยนแผนกันสักหน่อยครับ ต้องเอานี่ฮะกาเบรียลลงไปแล้วนะครับร็อบโฮดิ้งนะฮะแล้วก็ต้องเปลี่ยนนี่ฮะลากาเซตครับ ลงไปแทนตอเรสครับลองวัดใจดูจัดไปครับผม ครึ่งหลังจะเป็นยังไงครับ มาคุณผู้ชม แล้วตอเรสอยู่ที่บอลครับไปที่ฟาบินโยตอเรสอีกครั้งหนึ่ง KDB โอ้โหต่อบอลทำชี้กันสวยงามครับเนมา ตบกลับมาครับติดแซสนาบรีลากาเซตครับได้บอลแล้วครับแล้วโยนมาปีแรดครับปีแรดยังไงปีแรดแล้วหักเข้ามาโอ้โห VVD ครับสกัดไว้ได้นะฮะ เหลือเชื่อครับปีแรดครับวันนี้ฟอร์ม drop มากๆแล้วไงครับมาที่ปีแรดครับเก็บได้ไม่ล้ำฮะ เวียร่าตบกลับมาเดนิสเบิร์กแคมครับแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหปีเตอร์เช็คครับเซฟไว้ได้นะฮะจังหวะนี้ แล้วก็น่าจะเป็นลูกเตะมุมที่ใครจะเป็นคนเปิดครับ เป็นโรแบร์ตปีแรดครับรับหน้าที่ครับ แล้วครอสไปลูกนี้แล้วโอ้โหติดครับเมสซี่ KDB ครับ ซาบี้เฮนันเดส โอ้โหแตะหลุดไปเฉยครับยังไงฮะหล่อเท่ได้บอลหล่อเท่โอ้โหเบียดลูกนี้สวยงามมากฮะแข็งแกร่งมากครับแล้วแทงไปครับคีรันทินี่ ตบกลับมาโซแคมเบลโทมัสปาเต ไปที่ติด KDB ครับแล้ว ยังไงฮะจังหวะนี้ยังคลุกคลิกครับหน้าประตูซาบี้นันเดส ยังไงฮะซาบี้ไป KDB แล้วเข้าข้อลูกนี้โอ้โหเช็ดเสาไปครับ โอ้โหยิงไกลลูกนี้ครับของ KDB ครับเควินเดอะบอยครับ นำห่างแล้วครับตอนนี้ 3-0 พูนสวัสดิ์ครับสำหรับอาร์เซนอลนะฮะ ไปต่อครับเบียริน แล้วติดครับ มาที่กาเบียนปาเต เบียรินอีกครั้งหนึ่ง จังหวะนี้ครับเป็นการบุกครับของอาร์เซนอล ขอประตูตีไข่แตกครับแล้วโอ้โห VVD แน่นมากครับวันนี้นะเฟอร์กิลฟานได แล้วเป็นเกมสวนกลับอีกแล้วครับตอเรสแล้วโอ้โหจังหวะนี้กระชากแล้วประตูออกมาแล้วชิป โอ้โหเช็ดเสาอีกแล้วครับ4-0ครับเขาเรียกว่าอะไรนะ 4-0 พูนสวัสดิ์ครับ โอ้โหชิปนิ่งๆครับตอเรสนะฮะ 4-0 ครับนัดนี้บอกเลยว่าจุกจุกอิ่มอิ่มไปนะฮะ KDB ครับอยู่ที่บอล เนมาปาดไปที่ KDB ครั้งครับ KDB กระจบเข้ามาแล้วจะเลือดเย็นโอ้โหแคมเบลครับสกัดไว้ได้นะ เกือบ 5-0 ครับ โอ้โหแล้วเป็นเกมบุกของลิเวอร์อย่างเดียวครับตอนนี้ KDB ครับตอเรสล้ำหน้าฮะ โอ้โหเรียกว่ามาเป็นพายุครับสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลครับ ปืนใหญ่วันนี้ยังไม่มีกระสุนสักนัดครับ โอ้โห ไปที่ปีเตอร์เช็คกันต่อครับ สาดขึ้นมา แล้วติด VVD ครับเด่นมากนะวันนี้ปาเต้เบิร์กแคม ยังไงครับ แล้วขวาโล่งครับเบียรินครับ ตบเข้ามาไม่ได้ฮะโอ้โห KDB ครับ มาที่ติดวิเอร่าครับ เดนิสเบอร์แคมและมีการขอหยุดเวลาครับ แล้วยังไงครับยังไม่หยุดนะฮะต้องลูกตายก่อนนะครับผมเนี่ยมาไปที่ตอเรสแล้วหลุดอีกแล้วครับจังหวะนี้ตอเรส โอ้โหตอเรสใช้มือแล้วก็เช็ดเสาอีกแล้วครับคุณผู้ชม5-0 5-0 พูนสวัสดิ์ครับ เรียกว่าอาร์เซนอลครับ วันนี้ครับ ถ้าพูดได้นะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเก้าอี้ร้อนแล้วนะครับผมในเก้าอี้ร้อนแล้วสำหรับการคุมทีมอาร์เซนอล 5-0 พูนสวัสดิ์จริงๆครับ โอ้โหเหมือนยอมแพ้ตอนนี้บอกเลยนะครับโอ้โหคุณอานนท์แบบสุดจัดประหลัดบอกอะนะฮะ ไปที่ปีแรสครับวิเอร่า มาต่อครับเดนิสเบอร์แคมโอ้โหวินิดเดียวฮะ ยังไงครับขอสักลูกหนึ่งครับปลอบใจแล้วยังไงครับโรนัลโดตอเรสอย่าบอกนะครับว่าอีกลูกหนึ่งไม่ครับไม่แล้วนะ โอเคครับปีเตอร์เช็คครับสาดยาวไปทดเวลา3นาทีฮะ ยังไม่หมดเวรหมดกรรมครับจังหวะนี้นะครับ 5-0 นี้ก็เละเป็นขี้แล้วฮะ ยังไงครับปีเรส ลากาเซตโอ้โหเบิ้ลไวมาอย่างนี้ครับตอเรสครับหล่อเท่ได้บอลแล้วแทงมาติดแคมเบลฮะ แล้วไงครับคิรันเทนี่อยู่ที่บอลสาดขึ้นไปแล้วหมดเวลาการแข่งขันเวลาครึ่งหลังครับ ก็เป็นนั้นว่าฮะเปิดบ้าน โดนถล่มไป นะครับนี่ฮะโอกาสยิงครับอาร์เซนอล 2-2 ลิเวอร์พูลครับ8ครั้งเข้ากรอบไป6เป็น5ประตู สุดจีครับแล้วก็เรตติ้งนักเตะครับไม่ต้องสืบนะ ลิเวอร์พูลอยู่แล้วครับอยู่ที่ว่าจะเป็นใครครับเป็นเมสซี่นะครับ 7.5 เนย์มาร์7ครับแล้วก็ตอเรส 7.5 ไปดูครับว่าแต้มเราจะลดเท่าไหร่นะครับผมแพ้ไป 5-0 เนี่ย แล้วก็แต้มเราลดลงไป8แต้ม 5-0 8 แต้มก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะผมตอนแรกผมนึกว่าจะเป็น10แต้มอยู่นะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้บอกเลยว่าขอโทษแฟนๆที่ ติดตามเชียร์มา 15-16 EP นะ EP นี้เนี่ยบอกเลยว่าย่อยยับจริงๆแล้วเป็นเกมที่สู้ไม่ได้เลยอะทั้งกองหน้านะครับผลิตสกอร์ไม่ได้กองกลางเนี่ยไม่ต้องบอกผมต่อบอลไม่ได้เลยนะครับแพ้ทุกรูปแบบครับทั้งเกมบุกเกมรับเนี่ยผมแพ้ทุกรูปแบบจริงๆ ต้องบอกเลยว่า อาร์เซนอลอาจจะเป็น นิมิตหมายที่ต้องเสริมทีมและ บังเอิญพรุ่งนี้เนี่ยวันจันทร์น่ะ ตอนเช้าอ่ะแพ็คอาร์เซนอลมาพอดี นะครับขอแหละโคนามิ บอกว่าตรงนี้เลยว่าขอตัวเสริมทัพดีๆนะครับขอเจนี่ขอปาเตฟีเจอร์ได้ปะ แล้วยังไงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้ครับหากชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วยังไงเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ